สวัสดีครับทุกคน สวัสดีคนดูของผมทุกๆท่านเลยนะครับที่ผ่านทางเข้ามาแล้วก็ แล้วก็เป็นคนดูเก่าของผมนะครับผมอ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับผม เอ่อ เนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ฮะ นี่ อ้าว มันเปลี่ยนอีกแล้ว ตลอดเลยเนี่ย โอเค มาต่อ คือ จากต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมบอกว่าผมจะ ทำโซนิคให้มันสุดใช่ไหม สุดเท่าที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ซึ่งการจะปั้นโซนิคให้สุดเนี่ย มันจะต้องมีเอ่อ
こんなに強くなったんです。
この俺にでかい態度さえ取らなければ
เป็น เลือด ulti มันใช่ไหมแล้วก็คือต้องขึ้นห้าดาวนะ
見逃してやってもよかったんだが。
แล้วก็ เลือด ulti ของมัน ใช่ไหม เป็นแบบว่าอาวุธเฉพาะเนี่ยฮะ เพราะว่าถ้าเนี่ยมันก็จะคือมันจะเพิ่มเนี่ย สร้าง damage เนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนะฮะ แล้วก็ พลัง damage สะสมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยไม่เกินสี่ เอ้ย ไม่เกิน แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงสุด ก่อนหน้านี้มันคือ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะทำให้โซนิคผมเนี่ย ulti ได้แรงขึ้น มากขึ้นมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ ผมก็เลยจะมาทำการ จัดอาวุธเฉพาะของโซนิคร่างที่สองนะครับผม มาขั้นแรกเลย เดี๋ยวเรา เนี่ยเราเก็บมาก็ค่อนข้างนานนะอ๋อตัวยังไม่ครบ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราซื้อตั๋วก่อน เอ้ย เดินไปไหนเนี่ย เออมีอะไรก็จดหมาย อ๋อ เขาส่งรูปมา มา ไปที่โซนรางวัลนะฮะ นี่ฮะ เราจะซื้อนี้ นะ ผมรอไม่ไหวละ ผมอยากได้แล้วตอนนี้ กดซื้อไปฮะ เหลืออยู่สามเพชรเลย โอเค มีเจ็ดสิบใบแล้ว เย่เย่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฮะ เวลสี่ โอ้ คมดาบมาด้วย สวยมาก เจ๋ง โอเค อะไรเนี่ย <laughs> อะไรอีกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะ อ๋อ โอเค ป่ะ ต่อกัน เหมือนกับ ที่ใครๆเขาก็อยากได้กันใช่ไหม คือ ก็อยากได้เป็นพวก เนี่ย พวกนี้ กล่อง ชิ้นส่วนเนาะ มีถ้าสุ่มนะ ผมที่ผมอยากได้นะ คือผมอยากได้เศษของโซนิคนี้เอามาอัพเนาะ แล้วก็อันนี้ด้วย ขอละ ขอเอาเศษโซนิคมาหน่อยนะ อยากอัพมากเลย <laughs> แล้วก็อันนี้มาเนาะ โอเค ปะ ไปกัน เรามาสุ่ม เรามาลุ้นกันว่าจะได้กล่อง สีส้มมาขนาดไหน ปะ โอ้เดี๋ยว ก่อนอื่น ดูเรื่องอันติมันก่อนนะ ดูว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันจะเป็นยังไงกัน ดูดิ เขาปา โอ้พุ่งไปถึงดวงจันทร์ ว้าว สวยมาก แล้วก็ เท่จริงๆเลย ชอบมาก เดี๋ยวดูใหม่ ดูใหม่นะ โคตรเท่อะโอ้โห มีเอฟเฟกต์ดินกระจาย มา ต่อกัน เลยแล้วกัน เรากดไปเลย แปดใบแรก โอเคฮะ สุ่มไปแล้วจังหวะนี้ โอ้ย ได้กล่องมาเยอะมากครับ รอบนี้ได้กล่องมาสิบกล่องเลยอะโอ้โห สุดยอดจริงๆ กดสุ่มไปอีกฮะ ทำไมได้เศษม่วง ได้แต่เศษม่วงโซนิคเลย โอ้ รอบนี้มากล่องเดียวปะโถ ต่อฮะ โอเค ได้เศษโซนิคมาแล้วสามเศษฮะ ผมอยากได้สิ่งนี้แหละ แล้วก็ได้กล่องมาสี่กล่องฮะ ได้เศษม่วงอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอก เศษม่วงก็หายากเหมือนกัน โอ้นี่มีเก้าแล้ว โอเค ต่อเลย โอเค ได้เศษโซนิคมาหนึ่งอ่ะโธ่แต่ได้กล่องมาสองกล่อง มา อีกครั้งหนึ่ง รอบนี้ได้เศษโซนิคมาสามอุ้ยดีดีดีกำลังดีเลย โอเค ดีมาก ดีมาก กำลังอยากได้อยู่ช่วงนี้ แล้วก็ รอบนี้ไม่ได้อะไรเลย แต่รอบต่อไปนี่คือได้เลือดอันติแล้วฮะ โอเค ได้กล่องมาหนึ่งกล่อง แล้วก็เศษโซนิคมาอีกสามนะฮะ ปึ๊บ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  โอเค อุ้ย สวยมาก เลือดอันติฮะ อืม เจ๋งจริงๆ ว้าว ลายแล้วอะ โอเคฮะ เราเก็บมานานมากสำหรับสิ่งนี้ โอ้ เรามีกล่องทั้งหมด สิบแปด กล่องที่สามารถประสะเอ่อ กด ลุ้นได้ มา เรามาลุ้นกล่องกันเลยแล้วกัน มี ยี่สิบเก้า อ่ะ โอ้ กดได้สองครั้งพอดี อันนี้เลือกของปูบอมได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เจ๋ง มีของปูบอมด้วย โอเค
こんなに強くなったんだ。
この俺にでかい態度さえ取らなければ
เอาละ อันนี้อะไร
見逃してやってもよかったんだがな。
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกัน โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู damage โซนิค
こんなに。
ก่อนที่จะขึ้น เป็น ก่อนที่จะขึ้นเป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ ลืมละเจ้าลืมสักครู่อะขออภัยอะ ก่อนที่จะขึ้นเป็นอาวุธสามดาวฮะ เดี๋ยวเราจะทำการ boost damage ให้มันแรงๆเลย มีตัวไหนที่ boost damage อีกวะเนี่ย ช่างเถอะ เออ เป็นตีธรรมดาแหละ ช่างเถอะเนาะ อะไรของผมวันนี้ เออ อะไรเนี่ย ตื่นเต้นแน่ๆเลย น่าจะตื่นเต้นนะฮะ อะไรเนี่ย ต่อดิ ตัวหนึ่ง ยืนคู่ แทงท็อป นี่ ไป โอเค ทีมนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไป test ดูฮะ ว่าโซนิคผมเนี่ยสามารถแรงได้แค่ไหน อันนี้คือน้องชายผมเองฮะ ขออนุญาตนะไอ้น้องชาย เปิด auto ไปเนี่ยโอเคเปิด auto อ่ะผมจะมาลองดูฮะโซนิคที่ยังไม่ใช่เลิศ ulti นะฮะผมจะจิ้มไปที่ ยุงร่างสองนะฮะผมจะจิ้มไปที่ยุงร่างสองแล้วมาดูกันว่าไม่ใช่เลิศ ulti มันจิ้มได้เท่าไหร่นะฮะไป โอเคสามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ จิ้มได้สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับผม โอเคทีนี้เรามาทำเลิศ ulti กันเถอะ
こんなに強くな。
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
พลังจะบวกเข้ามาเท่าไหร่ฮะมาดูกัน ปึ๊บเลือดอันติแล้วฮะตอนนี้ โอเค พลังบวกมาประมาณหกหมื่นใช่ไหมเมื่อกี้มองไม่ทันกัน มัวแต่ตื่นเต้นกับเลือดอันติไม่ได้มองเลยพลังเท่าไหร่ โอ้แต่ตอนนี้ก็พลังสองล้านแล้วฮะเป็นเลือดอันติแล้วด้วยตอนนี้ว้าว ขาดอีกเศษเดียวไหม เอออ่ะไม่เป็นไร อ่ะมาต่อกันเลยเมื่อกี้เราบวกกับน้องชายเรา มาดูกันว่าเลือดอันติจะเป็นยังไง มาครับ เนี่ยเราต้องเปิดอนิเมะด้วยเพิ่มความเท่ เมื่อกี้ได้สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นใช่ไหมมาดูรอบนี้กันฝังสีเงาของโซนิคเลิศอันตินะฮะจะ จิ้มได้เท่าไหร่กันเชียวไปดูกันนะว่าจิ้มได้เท่าไหร่กัน มา ฝังสีเงา ปุ๊บโอ้ยเท่มากเอ้ยสามล้านเจ็ดแสนมันเพิ่มมานิดหน่อยเองวะ <laughs> ทำไมเพิ่มมานิดเดียววะไม่เป็นไรเดี๋ยว อย่าเพิ่งตายนะให้น้องชาย อย่าเพิ่งตายนะแป๊บนึง ขอดูอีกสักทีหนึ่งสิ เผื่อจะตาฝาดไปหน่อย ตีใครดีเนี่ยกลัวมันตายหมดเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะ โอเค ผมจะไม่ทำอะไรฮะ
アトミックザン。
นี่ไม่ได้เห็นนานเลยนะ อะตอมิกเนี่ย โอเคฮะตีธรรมดา จะดูกันว่าจะแรงได้แค่ไหน มาดูกันฝังสีเงา ปุ๊บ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 ปั๊ม สี่ล้านห้าแสน โอเค ดีขึ้นนะดีขึ้น อาจจะเพราะยุงอุ้ยรอบนี้คงจบแล้วล่ะครับเพราะว่ายุงไล่โจมตีฮะเทอนี้ แม่จบแล้ว โอเค ก็สวยสวยมากผมชอบมากฮะเรื่องอันติ ชอบจริงๆสุดยอดมาก
こんなに強くなったんですもの。
โอ้ยเท่มากเรื่องอันติโอ้โหโอ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
เคอันนี้ทำอะไรผสานใช่ไหม
見逃してやってもよかったんだがな。
เอ่อ มันขึ้น แล้วทำไมมันขึ้นจุดๆอ่ะ อ๋อมีอันที่ดีกว่าใช่ไหมอ๋อนี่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  แบบนี้ใช่ไหมอ๋อโอ้ผมก็โง่เนาะ <laughs> เออเนาะ แหมขาดอันเดียวอันนี้เดี๋ยวเราจะได้อัพช่องนี้เท่ากับว่าเราย่นระยะเวลาได้ พอสมควรนะ เมื่อวานเพิ่งได้อัพอันนี้มาวันนี้ก็จะได้อัพอันนี้ละ ดีฮะ <laughs> โอเค มา คง จบคลิปแล้วแหละนะโอ้ยยังยังจบคลิปไม่ได้ยังมีไฮไลท์เรานี่ไง ไฮไลท์อะเดี๋ยวเรา ค่อยแลกเดี๋ยวค่อยแลก เราเปิดกล่องม่วงไปก่อนเลย ไป ได้รองเท้าสูตรมานะฮะ เป็นอ่าป้องกัน เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ <laughs> จริงๆของของส้มไอยของม่วงผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะฮะมาดูกันกล่องที่สองเป็นอะไร เป็นนักบวชนะครับมีวิ่งวับวิ่งวับด้วย โจมเอ่อป้องกันโจมตีเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ออฟลองนี่ก็จะเป็น เอช พี แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับก็ ถ้าข้างบนถ้าข้างบนเป็นโจมตีนี่ถือว่าสวยเลยนะเป็นเซตนักบวชด้วยกำลังดีเลย มามาลุ้นของส้มกันนะขอให้ออกเป็นนักบวชไม่ก็แฟลตนะครับ มันจะออกแฟลตได้ไหมไม่รู้ว่าไม่เคยรู้เลยมันในนี้มันออกแฟลตได้ไหมไม่เคยเห็นนะ อ่ะถ้างั้นก็นักบวชแล้วกัน ขอนักบวช นักบวชนะไม่เอาอย่างอื่นเลยขอนักบวชอย่างเดียว มาจังหวะนี้ รองเท้าอัศวินนะ ทำไมได้แต่รองเท้าเลยเนี่ยโอ้โห มา ปึ๊บ เอช พี เอช พี ว่ะโอ้ย แม่ ทำไมมัน ชิงน้อยได้ใจจริงๆเลย มาต่อเลย รอบที่สุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว ได้อะไรกัน ปั๊บ ได้กางเกงนักบวชฮะกักนักบวช ได้ ได้สิ่งที่ต้องการเลยนักบวชนะ นักบวชหรือเซตแฟตก็ได้เนี่ย แต่มาดูกันว่าจะเป็นโจมตีความเร็วหรือเปล่าฮะเพราะว่านักบวชเนี่ยผมอยากได้โจมตีความเร็วมากมาดูกัน ป้องกัน damage คิฮะออฟลองเท่ดีนะแต่ แต่ข้างบน มันมันยังไงยังไงอยู่ <laughs> โอ้โห ไม่ได้ <laughs> โอเคผมยังไม่ให้ผ่านนะครับ สำหรับฮอปนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรกันก็ฝากกดติดตามแล้วก็ เข้ามาดูด้วยนะครับคอมเมนต์นะ เมนต์แรกรอดูอยู่นะครับสวัสดี บ๊ายบายจ้า